สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับมะนาวแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเสื้อมาให้ดูกันนะคะ นี่จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นหน้าสั้นหลังยาวแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อตัวยาวนะคะ นี่นะคะ มีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก็จะเป็นตัวที่นาวใส่นะคะ ตัวที่นาวใส่จะเป็นไซส์ S แล้วก็ไซส์ L นะคะ เดี๋ยวเราจะลองวัดไซส์ให้ดูด้วยดูแล้วกันนะคะ มาดูกันเลย ตัวแรกตัวนี้นะคะจะเป็นไซส์ L นะ ลายดอกกุหลาบนะคะ ไซส์ L ลายดอกกุหลาบหน้าสั้นหลังยาวนะคะ ตัวนี้ลายดอกกุหลาบสวยมากเลยนะ สวยจริงๆนะคะ ลายดอกกุหลาบหน้าสั้นหลังยาวนะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราวัดรอบอกให้ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ L นะคะ รอบอกได้ประมาณ 60 นะคะ รอบอกประมาณ 60 เลย ยืดได้นะ 60 นะ ไซส์ L นะ ด้านหน้ายาว 32 ด้านหลังยาว 34 ด้านหน้ายาว 32 ด้านหลังยาว 34 นะคะ ตรงรอบอกเนี่ยจะได้ถึง 60 เลยนะ มันจะเป็น oversize นะคะ oversize ค่ะ แล้วก็รอบแขนเนี่ยนะวัดรอบแขนให้ดู แขนเขาจะเป็นแบบนี้นะ แขนจะค่อนข้างเล็กนะ เพราะฉะนั้นเป็นสาวไซส์ L XL ใส่ได้นะคะ XL ใส่ได้เนาะ สาวอวบที่แขนเล็กตรงนี้ใส่ได้นะคะ แขนมันจะเป็นแบบว่าไหลตกลงมาแบบนี้ แล้วก็เป็นช่วงแขน รอบแขนนี้จะอยู่ที่ 12 นะคะ รอบแขนอยู่ที่ 12 วงแขนจะอยู่ที่12 14 ใส่ได้ 12 14 ใส่ได้ ตัวนี้เป็นผ้ายืดนะคะ ยังยืดได้อีกนะคะ นี่นะคะ แบบนาวใส่เลย มันจะเป็นทรงนี้นะคะ นาวสูง 164 นะ ถ้าสูง 164 ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงรอบอกนาวจะประมาณ 40 นะ แล้วแต่ว่าสะโพกนี่ประมาณ 46 เลยนะทุกคน สะโพกนาว 46 นะ มันจะเป็นคนข้างบนตัวเล็กแล้วก็ข้างล่างตัวใหญ่หุ่นจะประมาณนี้นะคะ ตัวที่เราใส่เป็นไซส์ S นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นไซส์ L ไซส์ L ตัวนี้รอบอกได้ถึง 50ได้ถึง 60 เลยนะคะ แต่ว่าเสื้อจะเป็นเสื้อไซส์ L เป็นรายละเอียดแบบนี้ สวยนะ ตัวนี้สวยมาก ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะใครชอบตัวนี้ก็แคปทักแชทมาได้เลยนะคะ รายการละ 50 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นไซส์ S ไซส์ S เป็นลายแบบนี้ เดี๋ยวเราจะวัดไซส์ S ให้ดูนะคะ นี่ ตัวนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้หน้าสั้นหลังยาว ไซส์ S ก็จะประมาณตัวที่เราใส่นี้นะคะ เรามีทั้งหมดในล็อตนี้อยู่ประมาณ 4 ตัวนะคะ เสื้อแบบนี้ 4 ตัว หน้าผ้าได้52นะคะหน้าผ้าได้52รอบอกอยู่ที่52ค่ะ ความยาวด้านหน้า30ค่ะด้านหลังอยู่ที่34นะคะหน้า30หลัง34ค่ะ ด้านหน้า30หลัง34นะคะโอ้ตรงนี้มีลูกนกอยู่ด้วย วงแขนนะคะ ช่วงแขนมันจะเป็นประมาณช่วงศอกอะ รอบแขนได้14อยู่นะคะ14แล้วก็ยืดได้อีกนิดนึงนะคะวงแขนรอบแขน14ยืดได้อีกนิดนึงนะคะหน้าสั้นหลังยาวแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะต่อไปตัวนี้ไซส์ L ไซส์ L นะคะไซส์ L ไซส์ L ตัวนี้สวยมากดูสีลาย สวยๆนะชอบมากตัวนี้ ไซส์ L ตัวนี้รอบอกก็จะได้ประมาณ60นะคะนะลองวัดอีกรอบหนึ่งก่อน หน้าผ้าได้60เลยค่ะ หน้าผ้า60ความยาวด้านหน้า31ความยาวด้านหลัง36ด้านหน้า31หลัง36นะคะส่วนตรงแขนนะคะ รอบแขนอยู่ที่14ค่ะ ตัวนี้รอบแขนอยู่ที่14นะคะใครรับตัวนี้ก็แคปทักแชทมาได้เลยนะคะเพียงรายการละ50บาทนะคะรายการละ50บาทช้าหมดอดเด้อมีแค่นี้จริงๆนะแล้วก็ตัวที่นาวใส่นี้นะคะตัวที่นาวใส่อีกตัวหนึ่งตัวที่นาวใส่จะเป็นไซส์ S นะคะใครชอบตัวนี้ก็แคปทักแชทมาได้เลยนะคะเดี๋ยวนาวทำความสะอาดไว้ให้นะตัวที่1นะคะ ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่4ค่ะใครชอบตัวไหนก็แคปมาหาทักแชทมาหานาวได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมาจะอยู่ที่40บาทค่ะแล้วก็คิดค่าส่งปลายทางอยู่ที่50บาทนะคะคำนวณจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพื้นที่จัดส่งเอกสารของคุณลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากน้ำหนักแล้วก็พื้นที่ที่จะให้จัดส่งเอกสารนะคะลูกค้าชอบตัวไหนแคปทักแชทมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามมะนาวแซ่บนะคะเสื้อผ้าเนี่ยมีค่อนข้างเยอะแต่ว่านาวอ่ะก็ยังไม่ได้ซักรีดเลยเพราะนั้นแล้วยังไงขอเวลาท่านผู้ชมนิดนึงนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะท่านใดที่สนใจก็กดกระดิ่งไว้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มะนาวแซ่บแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ